สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ อันนี้คือหมวกที่ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ คุณผู้ชม เอาไว้ใช้งานสวน เวลาเราใส่ปั๊บ เราใส่หมวกนี่อีกทีนะ ใส่หมวกอย่างนี้ไม่ได้ครับ ร้อน ต้องใส่แบบนี้ครับ แสงแดดมันเข้ามา มันก็โดนกับธรรมชาตินะคุณผู้ชม นี่โดนกับธรรมชาติปั๊บนี่ ของธรรมชาติมันจะไม่ร้อนครับ ถ้าของที่ดัดแปลงจากธรรมชาติจะโดนแดดจะร้อนครับ วันนี้เราซื้อตรงนี้มาครับเนี่ย จะมาสวมตรงนี้ครับ นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราเจาะก่อนครับ เจาะรูก่อนครับ เจาะรูเพื่อใส่สายคุณผู้ชมนี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใส่สายแบบนี้คุณผู้ชมนี่ นี่เราใส่หมวกอะไรอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ใส่สายแบบนี้ โอ้โห เข้าท่าแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ